คุณเดบบี้ ฟอร์ด ผู้เขียนหนังสือด้านมืดของผู้ตามหาแสงสว่าง The Dark Side of the Light Chasers กล่าวว่า เราไม่ได้อยู่ในโลก โลกต่างหากที่อยู่ในตัวเรา ฉันแปลกใจมากเมื่อได้ยินประโยคนี้เป็นครั้งแรก เป็นไปได้อย่างไรที่คุณและมนุษย์คนอื่นๆ อยู่ในตัวเธอ นานทีเดียวเธอจึงเข้าใจว่าคุณสมบัติและนิสัยนับพันต่างหากที่หล่อหลอมมนุษย์ทุกคนขึ้นมา แบบจำลองจักรวาลโฮโลแกรมสอนเราว่า เราแต่ละคนคือจักรวาลระดับจุลภาคที่สะท้อนจักรวาลระดับมหภาค เราแต่ละคนบรรจุความรู้ของทั้งจักรวาลไว้ ถ้าเราตัดภาพโฮโลแกรมของบัตรเครดิตเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และฉายเลเซอร์ไปที่ชิ้นส่วนหนึ่งชิ้น คุณจะเห็นภาพรวมทั้งหมด ในทำนองเดียวกัน ทุกแง่มุมของจักรวาลบรรจุอยู่ในตัวเราทุกคน ดี เอ็น เอ แต่ละสายของพวกเราก็บรรจุประวัติวิวัฒนาการของชีวิตไว้ จิตของเราก็บรรจุศักยภาพของความคิดทุกอย่างที่เคยมี และที่จะถูกแสดงออกไป การเข้าใจความจริงนี้คือกุญแจไขสู่ประตูชีวิต คือหนทางสู่อิสรภาพอันไร้ขอบเขต เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งที่คุณเห็นในตัวคนอื่นนั้นอยู่ในตัวคุณ มุมมองการมองโลกจะเปลี่ยนไปทั้งหมด เป้าหมายของเราคือ การค้นหาและโอบรับทุกสิ่งที่เรารัก และทุกสิ่งที่เราเกลียดในตัวคนอื่น เมื่อเราเรียกคืนคุณสมบัติที่เราเคยทอดทิ้งหรือไม่ยอมรับ เราจะเปิดประตูสู่จักรวาลในตัวเรา เมื่อเราสร้างสันติกับตัวเอง เราจะสร้างสันติกับโลกได้เอง ทันทีที่เรายอมรับความจริงว่า เราแต่ละคนคือภาพสะท้อนของคุณสมบัติทุกอย่างในจักรวาล เราจะเลิกแสร้งทำตัวว่าเราไม่ได้เป็นทุกอย่างในจักรวาล แทบทุกคนถูกสอนให้เชื่อว่าเราต่างจากคนอื่น บางคนคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น หลายคนเชื่อว่าตัวเองยังดีไม่พอ ชีวิตเราหล่อหลอมขึ้นจากการตัดสินเหล่านี้ วัฒนธรรมสอนให้เราเชื่อว่าเราต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง ซ้ำเรายังรับอคติจากครอบครัวและเพื่อนฝูงมา เราไม่เหมือนกัน ฉันอ้วนแต่คุณผอม ฉันฉลาดแต่คุณโง่ ฉันขี้ขลาดแต่คุณกล้าหาญ ความเชื่อเหล่านี้ทำให้เราหลงคิดว่าเราแยกขาดจากกัน มันได้สร้างกำแพงทั้งภายในและภายนอกขึ้นมา กั้นเราไม่ให้โอบรับความเป็นทั้งหมดของตัวเรา ประเด็นสำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นหรือรับรู้ได้นั้นไม่มีอะไรสักอย่างที่เราไม่ได้เป็น ถ้าคุณสมบัติบางอย่างไม่ได้อยู่ในตัวเรา เราจะไม่สามารถรู้จักคุณสมบัตินั้นในตัวผู้อื่น ถ้าความกล้าหาญของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ นั่นคือภาพสะท้อนความกล้าหาญในตัวคุณ ถ้าคุณคิดว่าใครบางคนเห็นแก่ตัว มั่นใจได้เลยว่าคุณมีความสามารถที่จะแสดงความเห็นแก่ตัวไม่น้อยไปกว่ากัน แม้คุณไม่ได้แสดงคุณสมบัติเหล่านี้ออกมาตลอดเวลา แต่เรามีความสามารถที่จะแสดงออกถึงคุณสมบัติใดๆก็ตามที่เราเห็น ดังนั้นการที่เราตัดสินผู้อื่นว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพราะตัวคุณก็มีสิ่งนั้นเหมือนกัน เมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้ การมองโลกและการใช้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ทำให้คุณเลิกตัดสินตัวเองและผู้อื่น และใช้ชีวิตด้วยความสุข หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และหวังให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับชีวิตนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่อให้ได้พบเจอเนื้อหาดีๆนะคะ ขอบคุณมาก